แม่ กระโดดน้ำอยู่หน้าเบ็ดเราเลยนะครับไซส์สี่ห้ากิโลนะครับ แม่ ลุ้นเยี่ยวหนืดเยี่ยวเหนียวกันอีกแล้ววันนี้นะครับวันนี้ก็น่าจะอยู่ยันสองทุ่มสองทุ่มครึ่งนะครับ แม่ คันขวามือมันเล่นเหยื่ออยู่นะครับไม่รู้ว่าปลาเล็กหรือปลาใหญ่ เข้ามาเช็คเหยื่ออยู่ ขอเป็นปลาใหญ่แล้วกันเดี๋ยวมันก็เจอตะขอเบ็ดเราจนได้นะครับ วันที่แปดของการ เฝ้าปลาใหญ่นะครับ เมื่อวานไม่ได้นะครับ เงียบๆนะครับเมื่อวานเอามาลุ้นด้วยกันนะครับวันที่แปดว่าวันนี้จะได้ไหมนะครับตอนนี้ห้าโมงเช้ายี่สิบนาทีนะครับเพิ่งลงเหยื่อเบ็ดเสร็จนะครับก็ออกมาก็จวนจะห้าโมงเช้าแล้วนะครับออกมาสายหน่อยนะครับวันนี้กว่าจะเคลียร์ภารกิจส่วนตัวที่บ้านเสร็จนะครับ ออกมาก็จวนห้าโมงแล้วนะ ก็ลุ้นกันช่วงบ่ายนะครับปลามันเริ่มกินช่วงบ่ายๆนะครับเพราะว่าช่วงเช้ามันไม่ค่อยกินหรอกช่วงนี้เพราะว่าอากาศมันหนาวนะครับอากาศมันหนาวปลาไม่ค่อยกินเหยื่อนะครับมันมากินช่วง แดดออกแรงๆน้ำอุ่นๆนะครับน้ำเริ่มอุ่นอุณหภูมิเริ่มอุ่นนะครับช่วงบ่ายโมงบ่ายสองนะครับแล้วก็กินอีกทีก็ช่วงหัวค่ำนะครับสี่ห้าโมงเย็นไปยันทุ่มนะครับ ตัวสิบห้าโลที่ได้ไปวันก่อนนี้ก็ ทุ่มครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับมากินเหยื่อนะครับช่วงค่ำเที่ยงห้าสิบแปดนาทีนะครับเข้าสู่ช่วงเวลา <laughs> นาทีทองนะครับช่วงเที่ยงช่วงบ่ายโมงบ่ายสองนะครับเป็นช่วงเวลาที่ ปลาหมายนี้มันกินเหยื่อดีนะครับมันเป็นช่วงเวลากินเหยื่อของมันนะครับ คืออากาศมันจะเริ่มอุ่นขึ้นนั่นแหละนะครับช่วงเช้าๆอากาศมันเย็นมันหนาวนะครับปลาไม่กินเหยื่อนะครับ มากินช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายๆนี่แหละนาทีทองนะครับก็เมื่อกี้ก็มีปลาเข้ามาเช็คเบ็ดแล้วนะครับก็ ขอให้เป็นปลาใหญ่แล้วกันนะครับทุ่นอากาศล่วงลงมาจากระดับปกติคืบมือหนึ่งนะครับคันกลางนะครับคันกลาง คงไม่ใช่ปลาน้อยนะครับถ้าปลาน้อยคงตอดไปตอดมาอยู่นะครับ ปลาน้อยก็เงียบเลยวันนี้ปลาตะพงตะเพียน หลุดไปหลายตัวมันสงสัยมันปากฉีกแล้วมันเข็ดเบ็ดมั้ง <laughs> อ่ะลุ้นไปด้วยกันนะครับมีปลาเข้ามาเช็คเหยื่อแบบนี้เนี่ย น่าลุ้นน่าลุ้น ยังมีไซส์ใหญ่ๆอยู่นะครับยังไม่แตกฝูงเท่าไหร่หรอกนะครับ แต่ผมดูแล้วเนี่ยถ้าตกไปอีกวันสองวันถ้ายังเงียบคงต้องอ่อยเหยื่อลงไปใหม่นะครับเสริมทัพ อ่อยรวมฝูงปลาเข้าไปใหม่นะครับ อาจจะอ่อยลงอีกสักสิบกว่ากิโลนะครับสิบโลสิบสองโลนะครับตามอัตราส่วนเหยื่ออ่อยนะครับ โอ้อากาศดีหนาวจ้อยๆเลยวันนี้ หนาวกว่าทุกวันอีกแล้ว หนาวขึ้นไปเรื่อยอ่ะ <laughs> เห็นเวิ้งน้ำไหมครับ ถ่ายไม่ทัน น่าจะไซส์สี่ห้าโลอยู่นะ ขึ้นน้ำนะครับ นะอยู่หน้าเบ็ดเลยนะครับ น่าจะได้ลุ้นน่าจะได้ลุ้นนะครับวันนี้ นั่งหนาวไข่สั่นมาหลายวันแล้วสองวันแล้ว <laughs> เมื่อวานก็ทั้งวันนะครับแม่ ลุ้นจนเดี้ยวเหนียวจนไข่หดแม่ก็ไม่กินเบ็ด กระโดดน้ำอยู่ตุ้มๆนะครับช่วงหัวค่ำ คงระแวงอยู่นะครับปลาใหญ่มีความระแวงสูงนะครับยิ่งหมายไหนที่มันเขี้ยวๆเนี่ยมันเคยหลุดเบ็ดเนี่ย ธรรมดานะครับ กว่ามันจะโตได้ยันสิบกว่ากิโลเนี่ยมันก็ผ่านเบ็ดผ่านอะไรมาหลายครั้ง <laughs> ผ่านการหลุดการอะไรมาเนาะ ก็ระแวงนะครับยิ่งเพื่อนมันหายไปอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะวันนี้ มันเข้ามาแล้วนะครับมันมาเช็คเบ็ดเราแล้วเดี๋ยวยังไงมันก็ต้องเอาละวันนี้นะครับ ดูชะโดน้อยดิ เอาเบ็ดมาหย่อนย่างไปเผานะเฮ้ยแก้มเหล้านะเฮ้ย มาโชว์กล้ามดากอะไรอยู่แถวนี้ รู้จักชะโดเผาเกลือไหม <laughs> บ่ายโมงยี่สิบสามนาทีนะครับ ช่วงเวลานาทีทอง มันมีฟองปลาใหญ่เข้ามาหากินบริเวณเหยื่อเราแล้วนะครับ มีโอกาสสูงมากที่จะได้ดึงนะครับวันนี้เดี๋ยวผมย้ายมุมนั่งมาตั้งกล้องไว้รอก่อนนะครับ นั่งผิงแดดสักหน่อยนะครับเริ่มมีฟองปลาใหญ่เข้ามาแล้ว ได้ดึงแน่แหละวันนี้นะครับ เวิ้งน้ำที่เห็นเมื่อกี้นี้นะครับโอ้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะกว่าจะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายนะครับ ไซส์ สี่ห้า กิโลนะครับอยู่ไม่ห่างจาก ก้อนเหยื่อผมมากนะครับห่างไปประมาณสักยี่สิบเมตรนะครับ เดี๋ยวมันเริ่มวนไปวนมาเดี๋ยวมันก็เข้ามาหาเหยื่อเรานะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับว่าอุ้ยปลาขึ้นอยู่ไกลกว่าเหยื่อเรานะครับมันว่ายน้ำได้นะครับปลา แบบนี้มันเคยเข้ามากินเหยื่ออ่อยแล้วแล้วแหละนะครับแค่มันยังระแวงนะครับมันปลาใหญ่เพื่อนมันโดนงัดขึ้นมาห้าหกตัวเนี่ยมันก็ ระแวงบ้างนะครับเดี๋ยวสุดท้ายมันเข้ามาชิมเหยื่อมาเช็คเหยื่อนะครับอย่างนี้มันเข้ามาเช็คเหยื่อแล้ว แล้วก็วนเข้ามาหากินแล้วเดี๋ยวไม่นานเกินรอนะครับ เดี๋ยวมันก็เจอแต่ขอเบ็ดเรานะครับเดี๋ยวก็มาดูดกินเหยื่อเรานะครับ มาเช็คเหยื่อเนี่ยโอ้โหเป็นแบบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ก็ยังไม่วนกลับมานะครับมันอาจจะว่ายเฉียดไปหางไปโดนสายเบ็ดหรือว่าแค่ดุนดุนเหยื่อดูดดู แล้วก็ไปนะครับ เดี๋ยวมันก็วนกลับมากินจนได้นะครับ เริ่มเข้ามาแล้วนะครับเริ่มมาขึ้นน้ำใกล้ๆแล้วนะครับ ใกล้จะบ่ายสองแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศดีจริงๆเลย สี่โมงครึ่งแล้วนะครับอ่ะปลายังเงียบอยู่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเหยื่อชุดใหม่ลงไปนะครับเพื่อลุ้นรอบค่ำนะครับ หัวสักหัวขวงบน
เรียกใหญ่เฮา
ปลาใหญ่เช็คเหยื่อ ปลาใหญ่นะครับมาเช็คเหยื่อนะครับไม่ใช่ปลาเล็กมาตอดนะเพราะว่าเม็ดโฟม ยังสภาพเหมือนเดิมเลยนะครับเม็ดโฟมไม่บูบี้ไม่อะไรเลยนะครับ ก็แสดงว่าช่วงบ่ายโมงที่มันเข้ามาเช็คเหยื่อนะครับแต่ไม่กิน ไม่เช็คเหยื่อเฉยๆเดี๋ยวรอบค่ำก็คงวนมานะครับ ดึง กินลูกกิน ห้าโมงเย็นยี่สิบห้านาทีนะครับแล้วพระอาทิตย์ก็ลับเหลี่ยมเขานะครับแม่ เข้าสู่ช่วงเวลาอันเปรี้ยวปากอีกแล้ว <laughs> ยังเงียบอยู่นะครับแต่ว่าปลาเริ่มขึ้นน้ำปะปลายนะครับเริ่มมีฟองอากาศเข้ามาหากินงมเหยื่อแล้วแต่ยังอยู่ห่างจากเบ็ดเราอยู่ เดี๋ยวมันก็เข้ามานะครับมันเคยชิมเหยื่อแล้วแหละ อืมเป็นเพราะอากาศหนาวหรือเปล่าเนี่ยอากาศหนาวหวบลงอีกสองวันนี้ปลาเงียบๆเลยนะครับกินเหยื่อยากขึ้น แม้แต่ปลาน้อยเนี่ยปลาตะเพียนที่เคยเล่นเบ็ดตลอดทั้งวันตอดเหยื่อซะ <laughs> ตอดสเม็ดโฟมโลบี้หมดวันนี้ก็ไม่มีปลาตะเพียนเข้ามาตอดเบ็ดเล่นเบ็ดเลยนะครับ อากาศหนาวนะครับ อากาศหนาวแบบนี้นะครับปลาก็กินเหยื่อยากขึ้นเนาะ แหม่บรรยากาศดีจริงๆนะครับโอ้ แม่ กระโดดน้ำอยู่หน้าเบ็ดเราเลยนะครับไซส์สี่ห้ากิโลนะครับ แม่ ลุ้นเยี่ยวหนืดเยี่ยวเหนียวกันอีกแล้ววันนี้นะครับวันนี้ก็น่าจะอยู่ยันสองทุ่มสองทุ่มครึ่งนะครับ แม่ คันขวามือมันเล่นเหยื่ออยู่นะครับไม่รู้ว่าปลาเล็กหรือปลาใหญ่ เข้ามาเช็คเหยื่ออยู่ ขอเป็นปลาใหญ่แล้วกันเดี๋ยวมันก็เจอตะขอเบ็ดเราจนได้นะครับ หกโมงเย็นพอดิบพอดีนะครับแม่ตอนนี้ก็ติดไฟแสงสีนีออนไลท์แม่ สวยนวลปานแก้มสาวนะครับ <laughs> กองไฟก็พร้อมแล้วนะครับแม่เมลัยของสูงก็พร้อมแล้วนะครับ มีเจ้าทุยลุยไฟด้วยนะครับวันนี้แหม มีจีหนังด้วยนะครับแหมวันนี้อากาศหนาวนะครับ โอ้มีจีหนังกำลังจีเลยนะเนี่ย แหม อ่ะลุ้นกันไปยาวๆนะครับคืนนี้มันต้องกินตอนคืนนี้แหละนะครับมันต้องกินกลางคืนนี้แหละ กินคักๆกินแท้ๆแหละคืนนี้ หกโมงครึ่งแล้วนะครับยังไม่มืดสนิทนะครับยังมองมีแสง ลำไรนะครับแหมท้องฟ้ากำลัง คล้อยค่ำเต็มทีนะครับ แสงไฟก็นวลสวยเสียเหลือเกินนะครับที่ปลายคันเบ็ดรอลุ้นนะครับว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเมื่อไหร่และเสียงกระดิ่งจะดังเมื่อไหร่เนาะ ปลาก็ขึ้นน้ำป่าปลายนะครับรุ่นสองโลรุ่นสี่โลนะครับ แต่ช่วงหัวค่ำมันเล่นคันขวามือสุดผมนะ มันน่าน่าจะเข้ามาฉวยเหยื่อ น่าจะมาเล็มๆเหยื่อแต่อากาศมันหนาวอะวันนี้ ปลากินเหยื่อยากมากเลย แต่ไม่แน่นะครับมันอาจจะกินช่วงค่ำๆนี่แหละเหมือนตัวนั้นอะทุ่มครึ่งนะครับ เคยกินดึกสุดนะครับที่ผมตกอยู่ที่นี่นะครับ <coughs> อ่างเก็บน้ำนี่นะครับก็กินสองทุ่ม สามสิบเจ็ดนาทีเนาะแต่ไม่ได้ตัวมันตัวนั้นเข้าต่อนะเสียดายอีกหมายหนึ่งนะครับไม่ใช่หมายนี้ หมายนั้นต่อเยอะเกินไปนะครับสุดท้ายก็ย้ายมาหมายนี้ก่อน รอให้น้ำแห้งสักหน่อยให้ตอโผล่นะครับหมายนั้นเดี๋ยวกลับไปเคลียร์ตอไม้ออกก่อน ค่อยจะกลับไปหมายนั้นนะครับ เจ้าทุยลุยไฟนะเอาเดี๋ยวพี่ไม่แก้วเดี๋ยวพี่เอาพี่เอาแก้วมาให้ เจ้าทุยลุยไฟเนี่ยแหม มีเจ้าทุยลุยไฟแล้วขาดแค่มังกรอภิมะนะครับแหมมะขามมะขามส้มมะขามเปียก <laughs> ห้อยเกลือโอ้โหมังกรอภิมะ นี่ไม่ใช่หนังควายธรรมดาหนังควายดอนนะครับโอ้แม่ม่านกินมาได้นะพิษกระบุน
ไป
<laughs> ข้างแหล่ไปบนเด้อ ขนาดผัวกินนี่ละกีหนังควายดอนกับหมูแก้มเราเนี่ยนะ กลับบ้านไปตดเธอเมียเนี่ยเมียพิษกระบุนเกือบตายไปโรงพยาบาลข้างแหล่ข้างเขียวไปโอ้โหขนาดตดยัง <laughs> ร้ายกาจขนาดนี้นั่นหนังควายดอนเนี่ย หนึ่งทุ่มยี่สิบนาทีนะครับแหม วันนั้นมันก็กินช่วงนี่แหละจะทุ่มครึ่งนะครับ มันจะทุ่มครึ่งเต็มทีนะครับได้ไซส์สิบห้ากิโลนะครับยี่สกเทศนะครับ ไม่แน่นะวันนี้อยู่ยันสามทุ่มนะครับคุยกับน้องๆเขาแล้วสองทุ่มครึ่งสามทุ่มอยู่ถึงแน่นะครับวันนี้ลุ้นเผื่อมันกินรอบค่ำรอบดึกนะครับ ไม่แน่นะวันนั้นมันก็กินทุ่มครึ่งใช่ไหมล่ะกลางวันมันไม่กินเนี่ย มันจะระแวงแล้วมันก็หนาวมันหรือเปล่า แม่คนก็เริ่มลิ้นจะพันกันนะครับ <laughs> หมดหมดเจ้าทุยลุยไฟไปสองตัวแล้วสองตัวใหญ่ๆ <laughs> หมดบักเหลาเหล็กไปสองสองเหลา <laughs> อ่ะลุ้นไปด้วยกันนะครับได้ดึงแน่วันนี้อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนครับได้ดึงแน่ๆแหละวันนี้ โอเด้เพื่อนเอ่ยแล้วนะครับวันนี้โอ้โหมีปาร์ตี้แล้วนะครับ ปาร์ตี้จีหอยนะครับแหม ปลาก็ยังไม่กินเบ็ดละสองทุ่มแล้วนะครับ เหลือเวลารอลุ้นอีกครึ่งชั่วโมงนะครับสองทุ่มครึ่งจะเริ่มเก็บอุปกรณ์แล้วนะครับ แหมแต่ตอนนี้ขอจีหอยก่อนแล้วกัน ไม่ได้ปลาแล้วก็กินหอยไปนะครับ หนึ่ง สองทุ่มดิสองทุ่มสามสิบเก้านาทีนะครับก็สมพาสมมาพาควรแก่เวลานะครับวันนี้ กินแห้วอีกแล้วนะครับเป็นธรรมดานะครับของการเฝ้าปลาใหญ่หมายธรรมชาตินะครับ มันต้องมีวันได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับวันนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตกมันก็อาจจะได้แต่พรุ่งนี้ไม่ได้ไม่เป็นไรวันมะรืนเรามาตกมันก็อาจจะได้ถ้าวันมะรืนไม่ได้เราอาจจะพักก่อนก็ได้ <laughs> เอาเหยื่อใหม่เนาะ <laughs> เอาเป็นธรรมดานะครับอ่ะสองทุ่มกว่าแล้วนะครับสองทุ่มจะสี่สิบแล้วนะครับ วันนี้พลาดไปมีปลามาเช็คเหยื่ออยู่แต่มันไม่กินเหยื่อนะครับแล้วก็กระโดดน้ำตูมๆอยู่ นะครับ อากาศคงหนาวเกินไปนะครับวันสองวันนี้อากาศมันลดหวบเลย อ่ะพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้มาลุ้นใหม่ด้วยกันนะครับ